เสียงของหนูคงไปเจอไปกระทบเซลล์อะไรติ่งหูอะไรสักอย่างในของเขาอะค่ะ
ได้มองเห็น
รู้สึกว่าชอบมีเสน่ห์
ใช่ใช่
แล้วเขาจะให้เราทำอะไรบ้าง
เขาก็จะบอกว่า เป็นนักร้องเขาละกัน
เขาพูดนานยัง
ก็สักพักประมาณ4 เดือนละ
4 เดือน เงียบแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ หนูออกข่าวแล้ว
ไอ้ ทำไมฮะคุณหอมเกิดอะไรขึ้นนะ
ออกข่าวแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะ
จริงหรือไม่ที่คุณกำลังจะเดบิวต์เป็นนักร้องใหม่
เฮ้ย
กับคุณโบเบญจวรรณเหรอหรือไง
จริงดิ เฮ้ยจริงเหรอ
มันเป็นแบบว่าเหมือนความจับพลัดจับผลูดีกว่า แบบวันนั้นน่ะไปงานพี่อินที่แบบว่าเปิด
พี่อินบูโดกัน
พี่อินบูโดกันที่เปิดแบบโปรเจกต์ใช่เปิดค่ายเพลงแล้วบังเอิญว่าแบบเขาเนี่ยก็เลงโบเบญจวรรณเอาไว้ว่าแบบเฮ้ยเป็นนักร้องหน้าใหม่กันไหมไหนๆเอ้ยพอไปคู่กันปุ๊บแล้วก็หนูก็เลยบอกว่าคือจริงๆอะ
เขาเปิดเพลง
บอกพี่อินพี่อินรู้ไหมพี่อินเป็นศิลปินในดวงใจหนูมากเลย
เพลงก็เพราะ
บูโดกันบู
ชอบมาก
ดัง
โดกัน
ขอให้เหมือนเดิม
ครับ
ก็ไปลองให้เขาฟังต่อหน้าเลยใช่
แล้วหน้าอินเป็นยังไงหน้าพี่อินอะ
นะพี่อินก็ โอเคงั้นไปออกคู่กันเลย
เฮ้ย
ดึงโบเบญจวรรณอีก
ดึงขึ้น
ดึงลง แล้วยังไง
ได้อยู่ก็เลยแบบ เสียงของหนูคงไปเจอไปกระทบเซลล์อะไรติ่งหูอะไรสักอย่างในของเขาอะค่ะ
ได้มองเห็น
รู้สึกว่าชอบมีเสน่ห์
ใช่ใช่
แล้วเขาจะให้เราทำอะไรบ้าง
เขาก็จะบอกว่า เป็นนักร้องเขาละกัน
เขาพูดนานยัง
ก็สักพักประมาณ4 เดือนละ
4 เดือน เงียบแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ หนูออกข่าวแล้ว
ไอ้ ทำไมฮะคุณหอมเกิดอะไรขึ้นนะ
ออกข่าวแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะ4 เดือนแล้วนะ
พี่อินน่าจะพูดให้พ้นวันนั้น
พี่อินเช็คอิน
พูดให้เด็กคนนี้กลับบ้านก่อน อย่ายื้อวันนั้น
ไม่ต้องรักจนล้นฟ้า
มี character
เสียเมียนะ
เห็นไหม4 เดือนแล้ว
แล้วไม่แล้วเราเป็นคนที่ชอบร้องเพลงไหมอยากเป็นนักร้องจริงๆไหม
ครับ
เอาจริงๆเราอยากก้าวข้ามผ่านความกลัวอันนี้ของเรามากๆเลยเราอยากรู้ว่าเราแบบร้องออกมาแล้วเราจะเป็นยังไงเอาจริงๆแล้วอะ ก็เลยบอกพี่อินพี่อินหนูอยากอย่างเงี้ย
ไอความอยากกับความสมหวังมันก็คนละเรื่องกันนะ ความอยากอะนะ
โทรหาพี่อินได้ไหมโทรหาพี่อินเลยค่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่โทรหาพี่อินตอนนี้
ไม่ต้องโทรถามหรอกจริงๆพี่ก็รู้คำตอบแล้ว ความเงียบคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด
ความเงียบ
เขาตอบแล้วด้วยความเงียบ
อ๋อเหรอ
พี่หอม หนูไปถึงร้านพี่หอมเลยนะ ถ้าหนูได้จริงๆนะหนูไปร้านพี่หอมเลยหนูไปบนเวทีเลย
แล้วร้องเลยเหรอ แล้วร้องเลย
ขึ้นไปร้องบนเวทีเลย
เอามาละ
ได้
เพราะว่าตอนไปร้องต่อหน้าผู้ชายเป็นประมาณ50 คนคุณกล้าเหรอ
ว้าวพี่หอมให้ไหมล่ะตอนนี้เลยตอนนี้
ไม่มีค่าจ้างนะแต่ต้องเป็นการรองรับจากอินบูโดกันนะว่าเฮ้ยน้องร้องได้แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการไล่แขกตอนเลิก
เฮ้ย
เขาเข้ามากำลัง เสียงอะไรวะ